พอนึกถึง wakesurf ก็ต้องนึกถึงนางอ่ะแก้ผ้าเร็วงานถนัดของพวกเราเร็วแก้เดี๋ยวนี้แก้แล้วเนี่ยวิธีการเล่นมันเป็นอย่างนี้ดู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 เขาเล่นกันอย่างนี้
ติ๊กทำดีแล้วเก่งมาก ว่ายมาฝึกว่ายน้ำว่ายมา
หนูชั่วโมงเดียวทำให้กูว่ายน้ำไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
นี่ใครนัดมาครับวันนี้
พี่ไอค่ะนัดมาบอกว่าเริ่มถ่ายบ่าย 3มารายการพี่ไอใช่ไหมก็ต้องมา standby ก่อนเวลาสักนิดนึง จะ4 โมงแล้วยังไม่มาเลยไม่เป็นไรเราต้องให้เกียรติ
โอเค
sexy star รุ่นเก่านิดนึงนะคะ
เลือกวันได้ดีมากฝนตก อ่ะแนะนำแขกรับเชิญกับวันนี้ คือคุณแซมมี่เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านของเราเองก็รู้จักมานานมากแล้ว ก็คือวันนี้เนี่ยพอนึกถึง wakesurf ก็ต้องนึกถึงนางนางทำคอนเทนต์ไว้ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นชุดลอยกระทง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตรุษจีน คือเมื่อก่อนเนี่ยคนคิดถึงกีฬา extreme อาจจะคิดถึงเรา แต่ตอนเนี้ยถ้า extreme ด้วยบวกความฮาด้วยก็ต้องเป็นคุณแซมเพราะฉะนั้นคุณแซมรับหน้าที่วันนี้ไปเลยนะคุณจะนอนเหนื่อยมากวันนี้แบบ ไม่ ผอมมากเลย
โอ้ยหนูพร้อมนานแล้ว
อ้ายนี่ก็ผอมมากเหมือนกันแก
เมื่อกี้เขาแอบเมาส์ตอนก่อนพี่ไอซ์มา
ใครแอบเมาส์ใครแอบ
เมาอะไร
ไม่มี เราต้องให้เกียรติ sexy star รุ่นเก่านิดนึงนะ ว่าเนี่ยพี่ไอซ์อ่ะเป็นรุ่นพี่ในวงการที่ดีมากแบบเป็นคนสอนระเบียบวินัยในการทำงานต้องมาตรงต่อเวลาต้องทำการบ้านมาก่อน คือแบบเป็นครูอาจารย์ที่แบบว่าน่านับถือ
ใช่สินี่ฉันอุตส่าห์ให้เกียรติให้เธอมาเป็นแขกรับเชิญเธอก็ต้องมารอฉันสิ
พี่ไอซ์จะสอดแทรกความรู้ใหม่ๆให้เราเสมอ
หนูลูกอยู่ที่ตรรกะนะจ๊ะอยู่ที่ความคิด
ผิดอีกแล้ว พอเป็นน้องอ่ะคือพูดอะไรก็ไม่ได้เถียงมากก็ดูก้าวร้าว
มาเราแล้ว
ก็ต้องฟังอ้าจ้า
ไปไหนอะ
เอ้า
เนี่ยเพราะเราไม่ทำการบ้านมาเลยไม่รู้นู่นไปตรงนู้น เห็นไหม
อ้าวไม่ได้ให้เรียกมาขึ้นเรือเหรอ
ไม่ใช่ชุดเธ ธอยังไม่เปลี่ยนเลยเธอจะขึ้นเรือทำไมดูความพร้อมของเจ้าของรายการหน่อยสิ
อยากดู
เตรียมเสื้อชูชีพสิ่งสำคัญอย่างเธอเนี่ยมันไม่ต้องใส่อะไรฉันรู้แก้ผ้า
แก้ผ้าเหรอ ชูชีพก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำก็ต้องใส่
ไม่ต้องใส่เคยเล่นกับนางแล้วแล้วนางก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมึงไม่ต้องใส่เสื้อชูชีพเลยวะคือทำไมตอนเด็กๆคือ
ตอนเด็กๆอ่ะเป็นคนค่อนข้างว่ายน้ำได้ดีแล้วก็เคยแข่งด้วยได้ที่สอง
เคยแข่ง
ใช่จ้าได้ที่สอง
แข่งทำไมอ่ะแข่งเพราะอะไรเพราะทุย
มีสองคนนะ
เธอเป็นต้นแบบในการแบบเดินรอยตามเข้าวงการบันเทิงเรื่องของความ sexy star
หรอจ๊ะ
ร้อยพอเห็นไออภิษฎาอุ้ยแซ่บแบบ มันน่ากินอ่ะก็รู้สึกว่าอยากน่ากินแบบไออภิษฎาแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ต้องยอมรับว่าเนาะว่าคุณอภิษฎาคือเหมือน sexy star รุ่นเก่ารุ่นเก่า อันนี้ก็ขอเปิดทางพื้นที่เล็กๆให้น้องแซมมี่เป็นแบบ rising sexy star
พูดถึงถ้าผลักตกน้ำตรงนี้ก็คงไม่ตายหรอกเนาะ คือมีวันหนึ่งเคยถ่ายรูปกันแล้วแบบเอ้ยถ่ายรูปกันก็แบบมองกล้องอย่างเดียวไม่ได้แบบมองอีนี้เลยอีแซมที่อยู่ข้างๆแล้วพอดูรูปแบบ ใครบอกให้มึงบิดขนาดนี้มันบิดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คือมันนั่งเราถ่ายอยู่หัวเรือใช่ไหมจำได้มันต้องแบบมี
ใช่
balance นิดนึงเดี๋ยวแบบเอ้ยปล่อยตัวตกตุ๊บไปทำไง
ลืมเขาเป็นไทยซูเปอร์โมเดลนะ บอกคุณผู้ชมสิเวลามาเล่น wakesurf ต้องเอาอะไรมาบ้าง
อ่ะรอดูที่จะเตรียมมาครบไหม
ชุดว่ายน้ำฉันก็เตรียมมา2 อันนะเห็นไหมเนี่ยฉันเตรียมพอทุกอย่างต้องเพื่อ
เผื่อทุกอย่างยกเว้นเผื่อเวลา
โอ้ยจะพูด ไหนหมวกที่เอามาให้ยืมดูสิ
สามใบเลือกสีเลยเขาบอกว่าต้องเอาเป็นสีเข้มๆ
ใส่ได้บุญที่ไหนดี
หนูสามารถอวดของของหนูได้ยัง
อ่ะได้เธอเตรียมอะไรมาบ้าง
อ่ะ กางเกงแบบเอ้ยเผื่อแดดออกแต่ไม่น่าจะได้ใช้ ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำสองและชุดว่ายน้ำอีกสามโอ๊ย
เรานี่ก็ ใส่ชุดมาใหม่เลยเหรอ
ป้ายไม่ได้แกะเลย
ใส่ด้วยได้ไหม
คุณอภิษฎาเชิญมารายการทั้งทีแล้วนี่เป็นแขกรับเชิญคนแรกไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะที่หลงคนมาออกเอาไปเปลี่ยนชุดละป่ะ ปกติเล่น wakesurf คนเดียวก็ยากอยู่แล้วมีอีลุงคนนี้มาคอยแบบว่าแบกขี่หลังฉันอีก ทำไมของแกแค่จระเข้กัดวะ
อ้าวดูก็รู้ว่าหนูว่ากัดไม่ปล่อย
อ๋อฉันอยากให้ชีวิตจริงมีคนมาโอบอุ้มฉันแบบนี้
เราไม่มีหรอ
ฉันก็เลยหาคนนึงมาโอบอุ้มฉันแบบ
ผมเหม็นมากหนูไม่ทราบ
สระทำไมก็เดี๋ยวจะมาเล่น wakesurf
แฮมิดใช่ไหม
ที่เลือกแขกรับเชิญมา เพราะว่าชีวิตช่วงนี้เหนื่อย
ชีวิตคนเราก็อย่างนี้แหละมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างพักบ้างไม่ใช่ให้คนอื่นมาเหนื่อยแทน
เวลาเหนื่อยบางคนอาจจะพักแต่ดิฉันให้คนอื่นมาทำแทน ช่วยกันดิวะแหม
บรรยากาศดีมาก
นั่นน่ะสิ
ดีมากๆ แต่ไม่รู้ว่าใต้น้ำไม่มี
มันจะมีจระเข้หรือเปล่า
มันจะมีจระเข้อยู่นะ ทุกคนต้องระวัง
เธอคือหนึ่งในเพื่อนในวงการของฉันนะ เนี่ย ซึ่งมีอยู่2 คน
คนแรก
เอมมี่มรกต
คนที่สอง
แซมมี่คาเวล
แสดงว่าหนูมีเพื่อนเยอะกว่าพี่ไออดีตในวงการ
เออ
เอมี่มรกตไออภิสดาดิวอริสรา
เออ เอ อ
และกวาง
กวางเขาเป็นลูกรักของฉัน
แล้วทำไมหนูไม่ได้เป็นลูกหลักอ่ะ
เธอไม่ได้ เธอไม่ได้
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมไม่เอากวางมาล่ะ ลูกรักอ่ะ
ฉันรักเธอไงแล้วเธอคือที่สุดเจ้าหญิงแห่งวงการ wakesurf พูดช่วยโตสิ
ผมมันไม่ได้จริงแม่
อ๋อ
หันหน้าสวยๆหันหน้าสวย
ไม่ขยับเพราะ
ผมไม่ขยับเพราะผมไม่สระ
ปกติสระตลอดแต่นี่เราก็จะมาเล่นเวกไง
โอเคก็คือในฐานะที่พี่ไอซ์อภิษฎาเป็นดาราคนแรกๆที่เล่น wakesurf แล้วก็เล่นมายาวนานมาถึง3 ปี ไปก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดู สาวเซ็กซี่ตลอดกาลตลอดไป
โอ้ยหนักมากชุด
แต่ว่าเขา advance นะคะตอนนี้เขาว่ายแล้วถอยหลังค่ะ
โอเคว่ายมาแล้ว
คือว่ายอย่างนี้
ตะกุยตะกุยตะกุยได้ไหม
แต่ถอยหลังค่ะ
ตกลงวันนี้มาทำอะไรคะ
สอนพี่ไอว่ายน้ำ เนี่ยเธอ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
เล่น30 วิ โอ้
เหนื่อยแล้ว
ยังไม่ได้แป๊บนึง
พี่ไอทำได้ พี่ไอขึ้นมาเถอะ
มันนึงขอขึ้นก่อน
ขึ้นเลยพี่
แซม
ขึ้นมาเถอะเดี๋ยวหนูทำให้ดู
เออ
แล้วดูแล้วก็จำนะต่อไปชุดจะได้ไม่พัง
แก ชุดมันขาดแล้วหลุดออกจากตัวฉันไปเลยอ่ะ
คุณลุงบอกว่าปล่อยกูไปเถอะ อย่าเอากูไปเลย
มันหนักมากจริงๆไม่ได้อ่ะชุดขาดอ่ะ
ไม่เป็นไรรอดูและชื่นชมกับความสำเร็จของหนูนะ
นี่เขารออยู่เขารอ
แล้วมันน่ากลัวตรงที่ชุดมันหลุดเสร็จอะมันขาดแล้วมันไปพันขาเมื่อกี้ฉันคิดว่าฉันจะเอาชีวิตไม่รอดแต่ฉันก็ต้องใช้เฮือกสุดท้ายของฉันสู้มันขึ้นมาเพราะฉันยังไม่อยากตายฉันต้องสู้
เมื่อกี้เธอรออยู่เฉยๆเธอไม่ได้สู้อะไรเธอไม่ได้ทำอะไรเลยว่ายเธอยังว่ายถอยหลังเลย
เขาบอกให้ดูเขาบอกให้ดูเขานี่ดู เขาเก่งเขาแน่เขาแน่มาตลอดเขาทำได้ดีมาตลอด นั่นคือเธอ เธอคือที่หนึ่งมันไม่มีใครเทียบเท่าเธอได้ มันดี ทุกคนต้องมองจระเข้เหม็นจระเข้ไม่ยอมอยู่ข้างหลังเพราะว่าจระเข้เหม็น จระเข้บอกว่าอ๋อจะเป็นลมจะเป็นลมก็เลยแบบว่าไปหลบตรงโน้นดีกว่า เธอเป็นแน่เธอเป็นสวยเธอเป็นแขกเธอเป็น ถอดหมวก เกินต้านพาร์ทมาก ระเบิดระเบ้อ ปากบน อ๋อเขา โอ้ไม่จับเปียโชว์ไอ้ยะ เออเอาเซเอาเซ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อมีเสื้อชูชีพ นี่ค่ะ
แต่จระเข้ลอยนะ
จระเข้ลอยดีเหรออ่ะแก้ผ้าเร็วงานถนัดของพวกเราเร็วแก้เดี๋ยวนี้
เนี่ย
แก้แล้วเหรอ
แก้แล้ว
ให้คุณผู้ชมเห็นความเซ็กซี่ของเธอซิ เนี่ยเห็นไหมนางสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องใส่เสื้อชูชีพไม่เหมือนคนบางคนใส่อยู่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เหนื่อย ให้เขาทำไปเนี่ยวิธีการเล่นมันเป็นอย่างนี้ดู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 เขาเล่นกันอย่างนี้
ดีเลิศสวย perfect ขาดอย่างเดียวมาสคาร่า เลอะเต็มหน้าแล้ว มันลงทุนเข้าใจคำว่า waterproof นะ มันเล่นน่ะมันเล่นเนี่ย
ทำไมสมาธิมาก
น้องเพิ่งเข้าวงการน้องไม่รู้จักคำว่า waterproof เล่นต่อไปเจ๊อยากนั่งพักเฉยๆวันนี้เจ๊เหนื่อย
อันนี้ชวนเขามาเพราะการนี้
อ้าวแน่นอนถ้าเรา เฮ้ยโดนหน้าลงด้วยอ่ะเป็นไรบ้างวะโอเคเปล่า ห่วงหน้าน้องหน้าน้องแพ้ ไม่หน้าน้องแพ้หน้าน้องแพ้
ต้องยอมให้เขาเปลี่ยนเวเพราะว่าเวเนี้ยไม่รอดเดี๋ยวเขาจะไม่ได้เล่น ได้แล้วสวยมากสวยไม่ไหว ไม่ได้เล่นมา สวยขนาดนี้ก็ต้องข้ามแล้ว ไม่ให้ถอยเหรอ ถอยได้เลย ไงคะ และนี่ก็คือดาราสาวท่านแรกที่เล่น wakesurf ของประเทศไทย ครับเลยค่ะลูกพี่ครับเลยตกนะคะ ไม่ต้องกลัวเราเป็นคนแรกที่เล่น wakesurf ถ้าตกแล้วจับแว่นก่อนนะ ไม่ต้องเกรงค่ะพี่ไม่ต้องเกรง อันนี้ก็คือเล่นมาแล้ว3 ปี แต่คามได้ทีละครั้งถือว่า ถ้าเป็นคนอื่นก็คงแบบอะไรอ่ะแต่ว่านี่คือพี่สาวเราไงเราก็ดีดีทำดีแล้วค่ะซิดทำดีแล้วเก่งมาก เก่งมาก ไม่รอด หมุนได้เลยท่าเนี้ยหมุนได้เลย คนอะไรขนาดท่าตกยังสวยเลยอ่ะโอ้โห ว่ายมาว่ายมาฝึกว่ายน้ำว่ายมา
เนี่ย ให้ทำอะไรก็ได้นะ ยกเว้นว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
EP นั้นน่ะมีหลายคนถามว่าอ้าวพี่ไอยังว่ายน้ำไม่เป็นอีกเหรอคะอ๋อไม่เป็นจ้ะหนูชั่วโมงเดียวทำให้กูว่ายน้ำไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
เอ้ยดูเห็นไหมเห็นเขาว่ายน้ำนะเขาว่ายแบบที่ จะบอกว่าอะไรก็ตามที่ ต่อให้คุณไอซ์จะทำอะไรก็แล้วแต่ว่าหน้าคุณไอซ์ก็คือจะยิ้มตลอดเวลาแล้วพอถ่ายรูปคือเฮ้ยทำไมได้ทุกรูปเลยอ่ะในขณะที่นี่ก็ อะไรคือแบบเอ้าแต่คุณไอซ์คือเมาอ่ะแต่ว่าเล่นไม่ได้นะคือค้าไม่ได้นะอยู่เฉยๆแต่หน้า จ้า เมาอะไรไม่ได้เมากำลังชมอยู่ เห็นปะเห็นปะต่อให้ทำไม่เป็นหน้าเขาก็ยิ้มลองซูมหน้าเขาสิหน้าเขาจะแบบไม่พลาดแน่นอน ขนาดจะลงหน้ายังยิ้มเลยอะงงมาก ลงมาลงมา วันนี้นะคะแล้วก็มาถ่ายกันที่ Alpha Wake Surf
เออใช่ วันนี้เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าไม่เคยเจอบึงที่ไหนใหญ่ขนาดนี้แล้วที่สำคัญคือน้ำสะอาด
น้ำสะอาดไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็แบบไม่มีแบบเล่นแล้วขยะลอยมาอะไรเงี้ยไม่มี
อืม เอออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วที่สำคัญคือมีห้องน้ำแล้วก็เนี่ยอย่างห้องพักเนี่ยก็มีแอร์คลับเฮาส์อะไรที่แบบดี่คูด้วย
คลับเฮาส์ ใช ใช่คือเหมือนว่าครูอาจารย์ที่เนี่ยก็จะดูแบบว่าเราแบบ ต้องปรับตรงไหนจะคอยแบบว่าคอยบอกเรา
เออ ก็เขาทีมชาติอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เขาทีมชาติอยากเรียนกับทีมชาติก็ต้องมาที่ Alpha Wake Surf
อ่ะขอบคุณ Alpha Wakesurf ด้วยแล้วที่สำคัญต้องขอบคุณเธอด้วยนะคะน้องรักของฉัน ถ้าหัวเราะ <laughs> แปลว่าตอแหลนะคะแปลว่าปลอม
ถือว่าปลอมมา ฝากละครด้วยนะคะมีไม่กี่เรื่องก็มีสายลุง กำลังถ่ายอยู่ก็ปีนี้แหละได้ดูกัน
อื มฝากด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะคะ ApitsaDay
เออ ApitsaDay
แล้วก็ที่สำคัญนะคะฝากไปกด
อภิอะไรอ่ะ
follow IG Instagram นะคะแซมมี่เคาวเวลด้วย
เออไปละบายไปเล่นต่อ